ทหารช่วยประชาชนทหารช่วยประชาชนทหารช่วยประชาชนเธอรู้ไหมว่าที่หาดใหญ่อ่ะพอ่แม่แม่เห็นทหารนะร้องไห้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช
ใช่ใช่อุ่นใ
ใช
คือเขา
่
จ
อุ่นใจมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นไม่อย่าไปเลยเอาทหารนั่นแหละไป
นี่ หาดใหญ่ต้องรอดนะหาดใหญ่ต้องรอด
อืม
หาดใหญ่ต้องรอดนะเมื่อวานนี้โหเราขนน้ำกันแบบทั้งแนวหน้าเลยอ่ะ
เมื่อวานน่ะมีน้องคนหนึ่งอ่ะ เข้ามาในในในไลฟ์สดของดร.มัลลิกาพี่เขาบอกว่าพี่ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมฉัน
อืม
ได้
ก็ฉันก็เลยเขาเขาฉันก็นึกว่าเขาจะเป็นเกรียนปรากฏไม่ใช่เขาบอ
ว่า
อืม
กว่าเขาอ่ะอยู่บนหลังคาสองวันแต่ว่ามีคุณลุงคนหนึ่งให้กำลังใจเขาตลอดเลยยืนเออยู่อีกหลังคาบ้านหนึ่งแล้วเขาอะคุณลุงคนนั้นน่ะขึ้นหลังคาก่อนผมผมขึ้นหลังคาได้สองวันผมไม่ได้กินอะไรเลย
อ๋อ อืม อืม
แล้วพอแล้วเขาบอกว่าแล้วพอผมจะออกไปมันมีเจ็ตสกีมาแล้ว
อืม
อืม
ก็มาถามผมว่า สองหมื่นไปไหม
อืมฮะ
จริง
เอาเอาพี่มา
อืม
เอาพี่มา
อ้าว
อยู่ตรงนี้นะ
เออ
อ่า
อืมไม่ต้องฟังเรื่องแล้วคนนั้นเอาข้างเธอ
มัน เออ
อืม
ไปเอาสามคนนี้ออกมาคนละหมื่น พี่บอกเอาไปเลย เออปรากฏว่าพี่บอกงั้นมึงต้องเอาทั้งซอยออกมาให้กูด้วยนะ
เออ
อืม
เออมันพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จากไหนเจ็ตสกีจากไหนอ่ะ
<laughs> มันก็มีคนดีมันก็มี
มัน
มัน
เด้อ
คนชั่วมันก็ดีหนูก็เลยบอกเขาไปว่าเออคนดีก็มีคนชั่วก็มีแหละ
ปนปนกัน แต่เมื่อ
แต่เรา
คนฉวยโอกาสก็มีเสร็จแล้ว
วานเนี่ย สงสารกิมหยงจับใจเลยต้องเอาออกมาขายสิบบาทยี่สิบบาทน่ะ
แล้วแกก็บอกว่า
เนี่ยนะตลาดกิมหยงนะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปช่วย
เดี๋ยวเราไปช่วยกัน
ฉันจะไปช่วยไลฟ์
ขาย
อืม
สดขายให้
อืม
อืมแล้วไม่เอาอะไรเลยนะ
จริง ไม่ต้องจ่ายค่าตัวแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องบินเดี๋ยวฉันจะไปยืนอยู่แถวนั้นแล้วก็
ไม่เอาอะไร ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเออ ไปเองกินเองอยู่เอง
แล้วเธอก็ปักตะกร้าเดี๋ยวจะสอนปักตะกร้าให้แล้วเธอก็ปักตะกร้าจากตรงนั้นแล้วก็ส่งของจากตรงนั้นออกไปทั่วประเทศ
อืม เนี่ยสงสารมาก
ใช้นี่เงินทั้งสิ้นเลยนะเออ
เออ เธอเธอปักตะกร้าตรงนั้นแล้วส่งของทั่วประเทศ
เพราะว่ากิมหยงกับเรานี่รักกันมาก
แต่ฉันจะบอกให้นะกิมหยงทุกคนถ้าเกิดเธอยังไม่มีของขายเธอปักตะกร้ามาริกาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เธอเอาไปแล้วก็ปักตะกร้าสินค้าดาราทั่วประเทศอ่ะเธอปักไปก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปลงทุนเอา
ใช่ใช่
ใช
ของมาขาย่ก็ก็เอาของในคลาวในอากาศนี่แหละ
ไม่มันต้องล้างไงมันต้องล้างอ่ะล้างก่อนไง
เละทั้งตลาดเลย
ไม่ไม่ถ้าเกิดของของพวกนี้ก็เดี๋ยวก็ขายด้วยแต่ว่าถ้ายังไม่มีถ้ายังไม่มีของขายอ่ะไม่ต้องไปลงทุนเพราะว่ายังไม่มีเงินจะไป
เลอะไปหมดเลย ขายไม่ได้แล้วเออ
ใช่ใช่
ลงทุนใช่ไหมก็ปักตะกร้าของคนอื่นไปก่อน
ปักตะกร้าไปก่อน
ปักตะกร้าของคนอื่นไปก่อน
ฉันจะบอกว่าเนี่ยเอง ฉันจะบอกไงว่าวันนี้เราทุกข์ร่วม
อืม
เพราะฉะนั้นพวกจะแบบว่าผู้ประชากรแฝงที่จะวันวันเอาแต่คิดจะปล้นกันหรือปิดถนนปล้นหรืออะไรเงี้ยนะ
หยุดก่อน
แกรอนะเดี๋ยวพี่
อืม
อืม
ปองพี่ปูพี่มาริกาลงไปเนี่ยแกโดนนะชาดาเนี่ยเขาไม่ทำอะไรแกไม่ได้หรอกโคตรนักการเมืองแต่พวกฉันน่ะไม่ใช่
อืม
เออ
อืม
แก ดวลกันได้เลยนะ
เออ
พวกเราเนี่ยจิ๊กโก๋ไม่น้อยกว่าใครนะเว้ย
พี่ปองคนเดียว
อืม
เออ
นะมึงกูไม่เกี่ยว
<laughs> สังเกตไหมว่าอีกสองคนไม่ได้พูด
เออสังเกตไหมอ้าวอยู่คนเดียว
เฮ้ยเราจริงใจไงเหมือนกับไอ้พรรคการเมืองพรรคหนึ่งอ่ะเฮ้ยเองต้องหยุดว่ะ
เออ เออ
อืม
คือถ้าเองช่วยเขาไม่ได้ไม่มีปัญญาช่วยเขาหนึ่งต้องหยุดพูด
ต้องหยุดพูด
มึงต้องหุบปากมึงแล้ว
เออ
อืม
สองมึงต้องหยุดสร้างภาพไอ้เหี้ยเออและสามใครก็ตามตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปตามถ้ามึงเลือกไอ้พรรคนี้อีกนะมึงทีหลังนะฝนตกน้ำท่วมมึงอย่าหันมามอง
เออ เออแม่งไปสร้างภาพกี่คออยู่นั่นน่ะ เออ
อืม
อืม